แฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ ยาย มื้อนี้ยายก็สิเฮ็ดหยังตาทอง
สวัสดีครับ มื้อนี้สิห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้ม เข้าพรรษาเด้อจ้าเด้อนี่
ทำบุญ
เอานี่ข้าง เอาหม้อ เออ หม้อไปข้างไฟในจ้าเด้อ ยายสิเฮ็ดข้าวต้มเด้อ ให้ตาทองเฮ็ดเบิ่ง นั่น นี่ ฝีมือตาทองเด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้านี่ นี่ โอ้
โอ้โห
โอ้โห โห โห <laughs> พอเฮ็ดทุกอย่าง ตาทองเฮ็ดทุกอย่างเนาะจ้าเนาะ แม้แต่เฮ็ดหยังเฮ็ดได้หมดเนาะพี่น้อง นี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ ยายเฮ็ดข้าวต้ม ห่อข้าว โอ้ย ยายเฮ็ดข้าวต้มไปใส่บาตร วันเข้าพรรษาพรุ่งนี้เนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกโทรทุกคอมเมนต์ที่เบิ่งยายมาตลอด เป็นกำลังใจให้ตาเพิ่นเฮ็ดเบิ่งมื้อนี้ ฝีมือตาทอง
เป็นบ่ดอกพี่น้อง
เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ตาทองเราก็เคยเฮ็ดทุกอย่าง แม้แต่ข้าวต้มขนมเราก็เฮ็ดหมดเนาะจ้าเนาะ ฮะ
อุ๊ย
อันนี้เอาข้าวใส่เลยเด้อจ้าเด้อ เอาข้าวใส่เลย นี่
อุ้ย
กะมันเป็นกะทิกล่องเนาะจ้าเนาะ ก็เลยได้เอาใส่เลยแล้วก็คั่วเนาะพี่น้อง เห็นบ่ๆ
เฮ็ดแบบง่าย
ต้องคั่วให้แล้ว ยายก็สิถ้านั่งห่อคนเดียวนะจ้าเนาะ ตอนมันขึ้นหัวคั่วเลย พี่น้อง โคตรแล้วก็เอาใส่เลย ไฟอ่อนๆ นี่พี่น้อง ตาทองเฮ็ดให้ยายแล้ว คั่วให้ยายแล้ว แล้วยายตาทองก็สิไปทำธุระ อีกยายก็สิถ้าห่อคนเดียว นี่แหละ ต้องเฮ็ดจังซี่แหละ บุญใหญ่ บุญเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องห่อ บ่เคย ยายบ่ซื้อ ยายสิห่อเอา
หลง
เกลือลงไปนิดๆ ไฟแฮงเท่า เอา เออ ย่านมันไหม้ คั่วไปเรื่อยๆ จังซี่ เห็นบ่พี่น้อง เอาน้ำตาลมาใส่ อย่าทันคั่วให้มันอันนี้ก่อน จะค่อยน้ำตาล เดี๋ยวข้อยจะบอกเอง
น่ะ
เออจ้า คั่วไปเรื่อยๆ นี่
โอ้ย มันบ่อน
เอาออกมา
ขนาดว่าเอาออกอย่างแห้งเลย
เอาไฟออก เฮ็ดไปค่อยๆ เรามาเก็บผัก คือบ่เก็บบ่ไปหลายๆ น่ะ เต็มอยู่นั่นนะ <laughs> พี่น้อง มาเก็บผักในข้างสวนเด้อจ้าเด้อ ให้เพิ่นเก็บเอาหลายๆ เราเลยมา <laughs> พร้อม ข้าวคั่ว เอาคั่วเขาก่อน พ่อครัวเฮ็ดทุกอย่างได้นี่ นี่แหละ หางสลัดเฮ็ดทุกเป็นทุกอย่าง <laughs> แกอินวะ
เมียดาก็
เออ
หางสลัด
เมียดาก็
ยังมีแต่หางสลัด
หางสลัด เว้าม่วนๆ <laughs> ยาย พี่น้องตาทองเด้อจ้าเด้อ เอามาหาน้องชายลาว เอามาเล่นในน้องชายลาว ลาวว่า โอ้ เฮ็ดทุกอย่างเป็นทุกอย่างเลย หางสลัดนี่ลาวว่า พี่น้อง <laughs> เอาคั่วไปเรื่อยๆ พี่น้อง เว้าม่วนๆ เอาเบิ่ง ย่าง ไอ้คั่วไปให้เบิ่ง เออ คั่วไปเรื่อยๆ สิแหละ
ถั่วคือบ่ทันใส่อยู่
ยัง เอาบักถั่วใส่เขา ถั่วดำใส่นำ
ให้มันกลมกล่อมกับน้ำตาล
ใส่ถั่วดำด้วยพี่น้อง
ถั่วดำ นี่ น้ำตาลมาทันใส่ให้คั่ว เขาว่าสีอันนี้ก่อน เออ ใส่ทีหลัง นี่พี่น้อง เออ นี่แหละเขาเรียกว่าข้าวต้มผัดเนาะยายเนาะ ข้าวต้มผัด นี่แหละเขาเรียกว่าข้าวต้มผัด ผัดแท้ <laughs> เออ หอมห่วยๆ เลย ยายว่า ไห้กำลังแต่
หน่วยใหญ่สิเนาะ
เออ บ่ กำลัง ยังบ่ทัน กำลังใหญ่ เออ เดี๋ยวเบิ่งไว้ ที่ปลูกที่หยังเขา พ่อครัว คนหลายก็เจ็บแอวเพิ่นนะ โอ้ย เป็นตาหน้าอยากหัวเด้
เต้าหัว
หาย
พ่อเขาบ่จับไว้แล้วมึงเสีย
หายเบิ่งเฒ่า
นี่เด้ มันขาดตัวนี้
โอ้ ให้เบิ่ง โยกขึ้นเบิ่ง
จับไว้แล้วมึงเสร็จ
ว้า โอ้ย พ่อครัว
เงียงๆ อยู่แล้ว
เออ พ่อผู้เฒ่าพ่อครัว คนหลาย พังเลยพี่น้อง มาเบิ่ง <laughs> พี่เอามาใส่เต้านี่ก็ได้เฒ่า
เต้านี่มันแคบ
นะ โอ้ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ เออ นะ จับนำ
ของนี่อันนี้มันขาด
ตาทอง พ่อครัว เออ <laughs> เอาน้ำตาลมาใส่ก็จะเอาบ่ เออ เดี๋ยวข่อยสิคั่วซะ โอ้ย ดีซะเดี๋ยวมื้อนี้ <laughs> เออ นี่พี่น้อง ใส่เอาอีก เออ ใส่หลายๆ น้ำตาลใส่เนาะจ้ะเนาะ
พอบ่
เอา พอ
หวานหลาย
เออ หวานหลายก็ลงไป ใส่แล้วน้ำตาลกับเกลือ คนมันใส่บ่เค็มบางหนึ่ง ยายซิมเบิ่งแล้ว
ใหญ่
คนไปเรื่อยๆ เนาะจ้าเนาะ คนจนว่าให้มันอันนี้ จะค่อยยายจะเอาห่อเนาะจ้า
เต้าแตกพุ่นละพี่น้อง เต้าขวดเลย
น้อง ขั่วสุกแล้ว ขั่วอันนี้แล้วก็ตักออก
อู้ น่ะ โอ้ย เสียดาย
พี่น้อง นี่ แล้วก็ยายก็จะไปห่อเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า นี่ พี่น้อง ยายห่อเนาะจ้ะเนาะ ยายขั่วมาแล้ว ยายก็ห่อนี่ พี่น้อง นี่ ยายก็มาปาด นี่พี่น้อง ห่อจังซี่เลยเนาะจ้ะเนาะ นี่พี่น้อง มาห่อด้วยกันเนาะ เออ นี่พี่น้อง ยายห่อแล้ว ยายก็จะเอาไปนึ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ ยายดังไฟไว้แล้ว ยายก็นึ่งก่อนเนาะจ้าเนาะ เอามาเบิ่งเบิ่งเถาะ
แกะออกเบิ่งเบิ่ง มันสุกคือบ่ทันสุก โอ้ เอาแบบบ้านๆ เลย
เฮ้ย
บ่ต้องหาถ้วยหาชาม
โอ้โห สุกแล้วพี่น้อง มาเอา มาเอาเด้อจ้าเด้อ มาเอาในยายเด้อนี่ ปื๊ดพี่น้องนี่
ห่อใส่หยังเฒ่าจะมันดำๆ
เออ ห่อใส่อันนี้ซิม
ห่อใส่หยังจะมันดำ
ๆ ห่อหยังวะ
ห่อใส่ถั่วดำพี่น้อง อุ้ย ถามยายก็อยากตอบเลย ได้เลยตอบเองละ
อ่ะ บัดนี้สุกแล้วเนาะจ้า จ้าก็จะเอาไปใส่บาตรมื้ออื่นเนาะ
ยายท้องเลยตอบเอง
มาเอาในยายเด้อ มากินในยายเด้อจ้าเด้อ
ยายท้องสิซิมก่อน
เออ เอา เออ
เยี่ยมเลยพี่น้อง ฝีมือยายท้อง
อ๋อ ไปบัดนี้เขา แซ่บแซ่บพี่น้อง ข้าวต้มสุกแล้ว ตาทองซีมแล้ว ตาทองก็สิมาเก็บ
เก็บแก้วมังกร
เก็บแก้วมังกรอีกเด้อจ้าเด้อ ยายจะเอาไปใส่บาตรมื้ออื่นเนาะจ้าเนาะ นี่ นี่ ยายจะเอาไปวัดมื้อพรุ่งนี้ นี่งามๆ อีกเด้อจ้าเด้อ โอ้ย ยายว่าเอาจงให้มันสุกแฮงเนาะเฒ่า เออ เก็บงามๆ เฒ่าเจ้าแล้วเอาไปใส่ไปวัดมื้ออื่น นี่เห็นบ่พี่น้อง เก็บแก้วมังกรข้างเฮือนเอาไปใส่บาตรเมื่อวาน เอาไปให้น้องสาว นี่พี่น้อง นี่ ไป งามๆ เลย นี่พี่น้อง วันพรุ่งนี้วันเข้าพรรษา นี่ ยายเอาแต่หน่วยงามๆ ไว้เอาไปใส่บาตร นี่พี่น้อง เออ
พี่น้องเด้อ นี่
ให้เห็นบ่พี่น้อง เอ้า อุ้ย หน่วยตัวนี้แต่งาม เอาเบิ่งใกล้ๆ ด้วยจ้า เห็นบ่ ปาด เออ เห็นบ่พี่น้อง เห็นแต่มือแต่ท้อง มันบัง
บังง่าไม้พี่น้อง
บังง่าไม้เด้อจ้า เอ้า งามๆ เลย เออ พี่น้อง เก็บหมดเลยมื้อนี้เลย เอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้ นี่พี่น้อง นี่ ยายก็สิจบคลิป ห่อข้าวต้มไปใส่บาตรกับเก็บแก้วมังกรไปใส่บาตร ก็ชอบคลิปยายคลิปนี่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดจับอันไหนได้ไหนเด้อจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีจ้า